แต่งรอบคันนะครับของซานโตแล้วก็ล้อแม็ก TE 37นะครับขอบ 15 นะครับผมมี black top หลังคาดำให้นะครับ ภายในต้องบอกว่าคันนี้ภายในคือใหม่มากนะครับผมดูแลรักษาดีมากนะครับผม ต้องบอกเลยว่ารถคันนี้เข้าศูนย์ตลอด book service อยู่ครบนะครับเครื่องมือ หรือว่าอุปกรณ์แม่แรงต่างๆ ยังไม่เคยแกะใช้งาน คู่มือการใช้งานอยู่ครบเลย สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้อยู่กับเออาทิตย์มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีนะครับผมวันนี้เอมีรถ EcoCar ราคาประหยัดนะครับผมเป็น SUZUKI SWIFT 1.2 GL นะครับปี 2020 คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับสีขาวมุก black top หลังคาดำนะครับผม ตัวนี้เป็นรถที่คุ้มค่ากับราคามากๆ เพราะว่าประหยัด กว่าป้ายแดงถึงเกือบ 200,000 บาทเลยทีเดียวนะครับผมพร้อมได้ อุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมมูลค่าเกือบ 50,000 บาทเลยทีเดียวนะครับผมเดี๋ยวชมรายละเอียดตัวรถแล้วก็สภาพห้องเครื่องโครงสร้างตัวรถกันเลยนะครับ เดี๋ยวให้ชมด้านหน้าก่อนนะครับผม ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ 1.2 ลิตร เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงให้ชมด้านหน้ากันก่อนนะครับ นี่ สภาพ ห้องเครื่องสวยเดิมนะครับผมนี่สีแต้มจากโรงงานอยู่ครบนะครับ นี่ สีแต้มจากโรงงานทุกจุดอยู่ครบเลยนะครับผมหัวน็อตฝากระโปรงเดิมนะครับไม่เคยแกะถอดทำสีนะครับผม และก็ด้านหน้านะครับนี่สติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบหัวน็อต คันหน้าเดิมนะครับไม่เคยแกะไม่เคยถอดทำสีนะครับบ่งบอกว่าคันนี้ไม่เคย เกิดอุบัติเหตุด้านหน้ามานะครับห้องเครื่องสวยเดิมนะครับผมสภาพยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ สำหรับคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ 1.2 ลิตรนะครับผม ให้แรงม้าอยู่ที่ 82 แรงม้านะครับอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ 23 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับผม ถ้าเฉลี่ยก็อยู่ที่กิโลละบาท50นะครับถือว่าประหยัดมากๆเลยนะครับผมถ้าเทียบกับเครื่อง 1,500 1,800 ที่อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่กิโลละ3 บาทนะครับ ถือว่าประหยัดไปครึ่งต่อครึ่งกันเลยนะครับผมเดี๋ยวชมรอบๆตัวรถกันเลยนะครับ ว่าคันนี้ได้ของแต่งอะไรเพิ่มเติมมาบ้างนะครับก็จะมีชุดแต่งรอบคันนะครับของซานโตแล้วก็ล้อแม็ก TE 37นะครับขอบ 15 นะครับผมแม็กยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับผมคันนี้ต้องบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆได้ทั้งชุดแต่งทั้งล้อแม็กนะครับประหยัดไปถึงเกือบ 40,000 บาทเลยทีเดียวนะครับผมทั้ง2ชิ้นนี้คือไม่ต้องไปเสียเงินซื้อเพิ่มเติมนะครับผมได้มาพร้อมคันนี้เลยนะครับผมแล้วก็ด้านบน มี black top หลังคาดำให้นะครับภายในต้องบอกว่าคันนี้ภายในคือใหม่มากนะครับผม ภายในเป็นเบาะหนังนะครับ สีดำเย็บตัดกับด้ายสีแดงนะครับ ดูสวยมากๆ ภายในค่อนข้างสะอาดนะครับ เจ้าของเดิมมือเดียวนะครับผมผู้หญิงใช้ดูแลรักษาดีมากนะครับผม ต้องบอกเลยว่ารถคันนี้เข้าศูนย์ตลอด book service อยู่ครบนะครับเครื่องมือ หรือว่าอุปกรณ์แม่แรงต่างๆ ยังไม่เคยแกะใช้งาน คู่มือการใช้งานอยู่ครบเลยนะครับคันนี้ถือว่าสมบูรณ์และก็ รถสวยมากๆนะครับ เปิดให้ชมด้านหลังนะครับ ปึ๊บ ด้านหลังก็ดูกว้างนะครับ นั่งสบายนะครับเนี่ยเบาะสามารถพับเก็บได้เนาะ ด้านหลังคือกว้างมากๆนะครับผม ไป 3-4 คนสบายเลยนะครับผม เรามาชมห้องเก็บสัมภาระกันเลยนะครับผมห้องเก็บสัมภาระถือว่า กว้างมากนะครับผมนี่มีพลาสติกรองมาให้ด้วยนะครับผม เจ้าของเดิมค่อนข้างเป็นคนรักรถเนาะนี่ซื้อที่รอง ถาดพลาสติกมาด้วยนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ นี่อย่างที่ผมบอกนะครับ อุปกรณ์ยังไม่เคยแกะใช้งานเลยนะครับผมรถค่อนข้างใหม่เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ผมชอบมากๆเลยคือไฟท้าย LED นะครับ ที่ดีไซน์ออกมาล้ำสมัยมากๆนะครับผม เป็นแบบไฟท้ายแบบ LED เนาะเดี๋ยวชมเลขไมล์กันต่อเลยนะครับสำหรับเลขไมล์คันนี้ ให้ตากล้องเข้าไปใกล้ๆได้เลยนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 42,884 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ถือว่าเป็นรถที่ใช้งานมาน้อยมากๆนะครับ ไมล์วิ่งไปแค่ 42,000 โลนะครับ รถ 3 ปีนะครับผม รถมือเดียว เจ้าของเดิมเป็นผู้หญิงนะครับ ดูแลรักษาดีมาก อุปกรณ์ book service คู่มือต่างๆ ยังอยู่ครบนะครับผม ฟังก์ชัน option ที่ให้มาพวงมาลัย multifunction นะครับ แอร์แบ็กคู่หน้านะครับผม อุปกรณ์มาตรฐาน ที่ ต้องมีนะครับ ถือว่าให้มาครบเลยนะครับผม แล้วก็เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT เนาะ โอเค เป็นเกียร์ออโต้แบบ CVT นะครับ ภายในก็ค่อนข้างใหม่เนาะ สำหรับใครที่สนใจอยากเป็นเจ้าของ Suzuki Swift คันนี้นะครับ ผมขอเปิดราคาเลยแล้วกันเนาะสำหรับราคาคันนี้นะครับอยู่ที่ 369,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผม 369,000 บาท แต่ได้ของแต่งมูลค่ารวมๆเกือบ 50,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ ท่านประหยัดไปเกือบ 50,000 เลยเนาะได้คันนี้ออกไปหล่อๆเลยนะครับผมออกรถได้ทุกอาชีพนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศเลยนะครับ อยู่จังหวัดไหนโทรหาเซลเอก็ได้นะครับ 080-898-5591 นะครับ สนใจอยากเป็นเจ้าของ Suzuki Swift 1.2 GLX คันนี้นะครับผม ราคาสุดคุ้มค่า 369,000 บาท กับ รถที่มีของแต่งมาพร้อมมูลค่า กว่า 50,000 บาทนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงานมงคลคาร์เซ็นเตอร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ